ความซนไม่มีขีดจำกัด เย้แพ้ นั่น ดูความซนของเขา นี่คือที่อยู่ตอนกลางคืนสำหรับครอบครัวแมวนะคะ ทั้งแม่แมวนะคะ และลูกแมวตัวเมียทั้งสามนะคะ ต้องจับขังใส่กรงไก่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า แม่มนุษย์และเจ้าของนะคะ ไม่มีทุนทรัพย์นะคะ เราก็ ซื้อแค่กรงไก่นะคะ มาให้เขาได้นอนตอนกลางคืน เพราะว่าแมวตัวผู้นะคะ ซึ่งเป็นแมวจรนะคะ จะชอบมานะคะ ป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยนนะคะ แล้วก็น้องแมวอายุสามเดือนนี่ก็ต้องคอยระวังค่ะ คืออยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นและซนนะคะ งั้นเวลาเจออย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รู้ว่ากำลังทำ กำลังจะโดนทำมิดีมิร้ายเนาะ รกหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของชั้นล่างนะคะ แมวเขาก็จะวิ่งเล่นหยอกกัน ยอมกันซะที่ไหนนะคะ เล่นกันจน เหนื่อยนะคะ แล้วก็จะหิวน้ำ หิวน้ำแล้วก็หิวข้าว ก็จะกินอาหาร แล้วก็นอน แต่บางตัวนี่เขาจะไม่ค่อยกินอาหาร มันก็จะวิ่งไปหาแม่นะคะ ดูดนม โดยเฉพาะเจ้าสองนะคะ จมูกดำข้างเดียว หนูจะแบบไม่ค่อยสู้ค่ะ เล่นหยอกกันเดี๋ยวหนึ่งก็จะแพ้ <laughs> เป็นพี่ที่แบบน่ารักนะคะ เล่นกับน้องก็แพ้น้อง <laughs> แมวติดกรงขังนะคะ เพราะว่าซนวันนี้ก็จะให้กินนะคะ อืม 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 เห็นไหม เห็นไหม กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทูน่ากระป๋องค่ะ ทูน่ากระป๋อง วันนี้แม่มนุษย์ใจดี เอาทูน่ากระป๋องมาให้กิน เอา อืม แบ่งพี่หนึ่งด้วย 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 อืม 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 เขาเข้าไปได้ของกินเขาก็ลืมที่จะออกจากกรงนะคะ ปกติเขาจะโวยวาย นี่ดูดูดู อันนี้ก็เหยียบจานกินเลยนะ ไล่ทุกซอกทุกมุมนะคะ ความอร่อยของทูน่านะคะ ไม่ปราณีใคร พี่หนึ่ง โอ้ พี่หนึ่งไม่ได้กินเลยอะ น้องสามกินหมดเลย อืม น้องสามไม่แบ่งพี่หนึ่งเลยอะ อืม น้องสาม น้องสาม ให้พี่หนึ่งกิน อ่ะ พี่หนึ่ง พี่หนึ่งกินแล้ว พี่หนึ่ง กิน พี่หนึ่งไม่กิน กลัวน้องสามตบ <laughs> ชีวิตแมวนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะ หืม หืม พอยัง พอยัง อิ่มยัง อิ่มแล้วจะได้เอาออกมาให้แม่ หืม มา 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 เอาให้แม่มั่ง เอา <laughs> แบ่งให้แม่กินมั่ง หืม สาม มึงอย่าตะกะ ตะกะเหมือนแม่มึง เออ ให้แม่กินด้วย แม่จะได้มีน้ำนมมาให้พวกเธอดูด โอเคไหม อุ้ย ดูสองเขากินแบบละเมียดละไมนะคะ เอ้ยนะ หืม โอ้โห ยืนบนจานเลยนะจ๊ะ หืม แต่ละตัว นี่แม่แมวนะคะ แม่ทองแท้ก็จะเป็นอะไรที่ กว่าจะได้กินนะคะ แม่มนุษย์ต้องให้ลูกกินก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอามาให้แม่มาแม่ทองแท้กินนะคะ อืม สามบอกโอ้โหเสียดายกำลังอร่อย สองก็ไม่ยอมปล่อยจานนะคะ <laughs> สรุปนะคะ งานนี้นะคะ หนึ่งกินน้อยสุดค่ะทูน่า กลัวน้องๆอดนะคะ ดูสามทำตาลูกวาวนะคะโอ้กำลังอร่อยเยอะอะ โอ้อยากแย่งแล้วอยากแย่งแล้วนิสัยขี้แย่งนี่เหมือนแม่มันเลย สีน้ำตาลนะคะไอ้สีน้ำตาลคือเจ้าสามนะคะ หนึ่งเราจะเรียบร้อยไม่สู้ไม่อยากจะทะเลาะเบาะแวงนะจมูกตามสองข้างทางซ้ายมือนะคะท่านผู้ชม เขาจะเรียบร้อยกินน้อยนะคะ ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยซนค่ะ แต่เจ้าสองนี่ตัวกลางนี่เปิดฉาก เปิดฉากก่อนเลยนะคะจะเอาเท้าไปตบหัวมั่ง ไปตีหางมั่งนะคะเป็นเขาเรียกว่า เปิดศึกนะคะ <laughs> ส่วนเจ้าสามนี่ไม่ แต่ก็ไม่ยอมค่ะใครมารังแกนี่เสร็จ โอ้โหนี่ละเอียดจานแววเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปเอาจานในกรงออกนะคะ ไม่งั้นมดจะขึ้นนะคะ ก็มืดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า กรงนี้เราจัดไว้ เอ่ออยู่ในบ้านหมดแล้วยังหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเรียบร้อย ตึงตึง ถึงเวลา ถึงเวลาของแมวน้อยทั้งสามตึงตึง อยู่ต่อเลยได้ไหมฮะ หนึ่งโมงเอาฉันออกไป เอาฉันออกไป เงาไปสู่โลกกว้าง หืมกินน้ำก่อนแต่ว่าหิวน้ำ หืม หืม มันคืออะไรขังฉันทำไม เดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วแม่จะให้ออกไปเพราะว่ามันเปียกลูก กินหมดยัง หมดแล้วใช่ไหมเก็บนะ แมวบอกแมวงงนะคะ เราจะมาปล่อยแมวออกจากกรงกันนะคะ แมวตัวนี้ แมวตัวนี้ เออ อืมอืมอืม ออกมาแล้ว ไปอยากออกมาก็ออกไปออกไป นะคะ มาอีกตัวแล้วแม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 ว หนูไม่ออกเหรอหืม ออกมาแล้วแมวแมวแมว มาหนึ่ง ไอ้ยา หนึ่งก็อย่า อืม ว่าไง อันหนึ่งอยากอยู่ในกรงเหรอจ๊ะ หืมน้องหนึ่ง น้องหนึ่งตัวเอง ออกไหม ออกหรือเปล่า มาเร็ว หืมหืมหืม หนึ่งก็ไม่ค่อยออกนะคะให้อยู่ในกรงก็น่ารัก เนาะอยู่ในกรงก็ได้ใช่ไหม งั้นหนึ่งก็อยู่ในกรงตัวเดียวเนาะ หืม เอาออกมาเร็วออกมา มาสิ เร็ว มามะมามะมามะ มามะ มา หนึ่งงง หนึ่งนี้ก็ไม่ค่อยทันนะคะ ไม่ว่องไวค่ะเชื่องช้า ก็มีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สรุปเขาจะออกมาไหมเนี่ย หนูจะออกมาไหมคะ หนูไม่ออกแม่ก็จะนั่ง ถ่ายหนูอยู่ในกรงนะจ๊ะหืม หืม เอาไง ทำตาลุกวาว ฉันชื่อหนึ่ง I am หนึ่ง私はหนึ่งと申します。綺麗な猫です。 <laughs> เป็นแมวตัวที่หนึ่งนะคะ น้องแมวตัวนี้ นิสัย ไม่ค่อยซุกซนค่ะなんでえどうして私は一つでケージにいるんですかอ้าวตกลงจะออกแล้วใช่ไหม เอาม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 าเมียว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  เอามาเร็วมาเร็วเมีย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 วมาเร็วมาเร็ว หมุนมาสิหมุนมาสิ แมวตัวนี้ไม่มีพัฒนาการ ดูหนึ่งนี่หนึ่งไม่เรื่องมากเลยอยู่ในกรงก็อยู่ในกรงสิ ใช่ไหมสองจะจะมีปัญหาอะไรจ้า เออ ออกไปอ่ะอันตรายอยู่ในกรงนะปลอดภัยแง่ แง่แง่ อืม อืมอยู่ อยู่ในนั้นแหละ เออ อยู่ในนั้นก็แสนสบายเห็นไหม ดูหนึ่งสิ ดูพี่หนึ่งนี่นี่ ดูพี่หนึ่งนี่ พี่หนึ่งไม่ร้องเลย พี่หนึ่งก็เฉยเฉย หืม หืม หนูจะร้องทำไมลูก หืม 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 ก็อยู่ในกรงอะ สบายจะตาย หืม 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 มา เออ เออ อืม อืม มา ดูพี่หนึ่งเนี่ย ดูพี่หนึ่งเนี่ย พี่หนึ่งอ่ะ พี่หนึ่งเรียบร้อยสุดเลย ไม่ร้องสักแอะเลย มีสองกับสามเนี่ย ขี้โวยวาย รู้ป่ะ หืม คันดิ หมัดใช่ไหม รู้สึกคัน ร้องจนหิวน้ำ เฮ้ สามคนอลเวง สามเกลออลเวง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม Hi, how are you? I'm fine, thank you, and you? ดี ดี Wow, wow. What's the matter with you? Oh, uh-huh. ง่วงแล้ว It's time to sleeping. Okay. Feel asleep. They're gonna go to bed. Oh, oh.